อยู่พี่น้องซ้ำนี่ก็แกงได้อยู่นี่ แกงได้อยู่ซ้ำนี่ลองโน มาทางพี่ที่ โอ้ยใส่อีกล่ะ
นอนน้อยๆอยู่หั่น
ได้สองโน หมูกินแกงหน่อไม้ยายลี่ก็มาหาหน่อไม้ก่อน เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง สับหน่อไม้สับหน่อไม้ ไปเลาะติก้อนนั่นก้อนนี่บ่ได้เลาะจ้ะพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องเห็นบ่นี่เบิ่งน้ำกันจ้ะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน เห็นแล้วนี่หน่อไม้หน่อไม้จ้ะพี่น้องนี่หน่อไม้ นี่หน่อไม้จ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่ พี่น้องเดี๋ยวนี้สิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้กอนี่พี่น้อง พาพี่น้องมาหาหน่อไม้กอนี่เบิ่งพี่น้องพี่น้อง เอ้า น้องพี่น้อหนึ่ง นี่อีกหนอหนึ่งจะพี่น้องเห็นบ่นั่นเห็นบ่ถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่ง จ้าพี่น้อง สิซับได้ละพี่น้อง เตรียมเตรียม ซับก็ได้ซับก็ได้ ซับหน่อไม้ก่อนพี่น้องซับหน่อไม้ก่อน หนึ่งหนอแล้วพี่น้องหนึ่งหนอหนึ่งหนอจ้ะพี่น้องหนึ่งหนอ หนึ่งหนอ สองหนอกับแกงได้พี่น้องสองหนอกับแกงได้
แม่อยากแย่งกับว่าเลย
ที่นี่กำลังสิออก รถหนีไปละ เขาขึ้นหนีไปละ
จักดิ แต่เขาคำเนี่ยเขาก็ชอบว่าที่เห็ดเขาจุกอยู่เลย
ซับน้ำไม้ซับน้ำไม้ ไปเลาะติก้อนนั่นก้อนนี่บ่ได้เลาะจ้ะพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องเห็นบ่นี่ พี่น้องเดี๋ยวนี้สิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้กอนี่พี่น้อง พาพี่น้องมาหาหน่อไม้กอนี่เบิ่งพี่น้องพี่น้องอยู่พี่น้องซ้ำนี่ก็แกงได้อยู่นี่ แกงได้อยู่ซ้ำนี่ก็ออกอีกแล้วพี่น้อง นี่อีกอยู่บ่ มันก็ออกแต่ทุกปีอยู่แต่ละแต่อันปีกายนี่ก็ขึ้นนานออกอยู่
ฝนตกสองเทื่อมันออก
เอ้า ถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่ง จ้าพี่น้อง หนีไปละ เขาขึ้นหนีไปละ
จักดิ แต่เขาคำเนี่ยเขาก็ชอบว่าที่เห็ดเขาจุกอยู่เลย
เอาได้สองนอพี่น้องได้สองนอสองนอโอ้ยายลี่ก็มีหน่อไม้น้ำเพิ่นอยู่พี่น้อง มีหน่อไม้น้ำเพิ่นอยู่สองนอจ้ะพี่น้องสองนอสองนอ พี่ทั้งพี่อีกนอหนึ่งจ้ะพี่น้อง สับหน่อไม้สับหน่อไม้ ไปเลาะแต่ก้อนนั่นก้อนนี่บ่ได้เลาะจ้ะพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องเห็นบ่นี่ อ้าวนี่แหละนี่นี่นี่พี่น้อง เออ เออ พี่น้องเดี๋ยวนี้สิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้กอนี่พี่น้อง พาพี่น้องมาหาหน่อไม้กอนี่เบิ้งพี่น้องพี่น้องนี่ก็หน่อน้อยหน่อน้อย ไปแล้วบ่
ยายสีเพิ่นมาหน้าจัง
มันน่าเข้ามาจบบุญเด้อก่อน เอา สองหน่อนี่ก็ได้ แกงได้ สับหน่อไม้ก่อน สับหน่อไม้ก่อน สับหน่อไม้กันเด้อพี่น้อง อ๋อ เอ้ยสับกันเด้อ สับกันเด้อพี่น้องสับกันเด้อ หนึ่งนอสองนอจ้ะพี่น้องสองนอ สองนอจ้าพี่น้องโอ้ยมันคือสับได้นอบานในเสียมก็ได้ อ้าวนี่แหละนี่นี่นี่พี่น้อง เออ เออ
จมว่าเขาเฮ็ดบุญ
ก็ได้สาม โอ้โทษนี่ก็พ่อแกง
ยกขึ้นใส่อีกที่ไหนใส่ยกขึ้น โอ้ยจะ
อยู่พี่น้องซ้ำนี่ก็แกงได้อยู่นี่ แกงได้อยู่ซ้ำนี่ก็
หัว ไอ้เนี่ยสอบเป็นผี
จบทายก็จบ
ยึดกระดอกหัว
ลองนอ มาทางพี่ที่ โอ้ยใส่อีกล่ะ
นอนน้อยๆอยู่หั่น
ได้สองนอ หนึ่งนอสองนอจ้ะพี่น้องสองนอ สองนอจ้าพี่น้องโอ้ยมันคือสับได้นอบานในเสียมก็ได้ได้
นอนใหญ่มันได้บ่
ซ้ำนี่ก็เกียงได้อยู่ ใส่ละมันโอ้พี่น้องอยู่นี่สิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้กอนี่พี่น้อง พาพี่น้องมาหาหน่อไม้กอนี่เบิ้งพี่น้องพี่น้อง
ได้ละ
เอาได้สองนอพี่น้องได้สองนอสองนอออกอีกแล้วพี่น้อง นี่อีกที่บ่ มันก็ออกแต่ทุกปีอยู่แต่ละแต่อันปีกายนี่ก็ขึ้นนานออกอยู่
ฝนตกสองเทื่อมันออก
หนึ่งนอสองนอจ้ะพี่น้องสองนอ สองนอจ้าพี่น้องโอ้ยมันคือซับได้นอบานในเสียมก็ได้ สองนอกับแกงได้พี่น้องสองนอกับแกงได้
แม่บอกแม่ก็ว่า
ที่นี่กำลังสิออก สองนอ มาทางที่ที่ โอ้ยใส่อีกล่ะ
นอนน้อยๆอยู่หั่น
ได้สองนอ นอ เอ้ยสับกันเด้อ สับกันเด้อพี่น้องสับกันเด้อ
ก็มีอยู่บ่จักบ่ได้ดู โอ้ยคำเลย
เดี๋ยวก่อน หาเบิ่งอีกก็เด้อพี่น้องหาเบิ่งอีกก่อนน้อง หาเบิ่งอีก พี่น้องอย่าลืมสิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้กอนี่พี่น้อง พาพี่น้องมาหาหน่อไม้กอนี่เบิ่งพี่น้องพี่น้อง หมูกินแกงหน่อไม้ยายลี่ก็มาหาหน่อไม้ก่อน เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง สองนอกับแกงได้พี่น้องสองนอกับแกงได้
แม่บอกแม่ก็ว่า
ที่นี่กำลังสิออก สองนอ มาทางที่ที่ โอ้ยใส่อีกล่ะ
นอนน้อยๆอยู่หั่น
ได้สองนอ นอหนีบ่ล่ะ
ฮะ
เขาก็หนีบ่ล่ะ
จักดิ แต่ผู้คำเนี่ยเขาก็ชอบ ที่เห็นเขาจุกอยู่เลย
นอนี่ก็นอน้อยนี่นอน้อย ไปแล้วบ่
ใหญ่สีเพิ่นมาหน้าตัว
มันน่าเข้ามาจบหมุนเด้อ
หัว
จบทายจบ พี่น้องอย่าลืมสิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้กอนี่พี่น้อง พาพี่น้องมาหาหน่อไม้กอนี่เบิ่งพี่น้องพี่น้อง สองนอกับแกงได้พี่น้องสองนอกับแกงได้
แม่บอกแม่ก็ว่า
ที่นี่กำลังสิออก หนึ่งนอสองนอจ้ะพี่น้องสองนอ สองนอจ้าพี่น้องโอ้ยมันคือซับได้นอบานในเสียมก็ได้น้องพี่นอหนึ่ง นี่อีกนอหนึ่งจ้ะพี่น้องเห็นบ่นั่นเห็นบ่
ได้ละ
เอาได้สองนอพี่น้องได้สองนอสองนอ สับหน่อไม้ก่อน สับหน่อไม้กันเด้อพี่น้อง
แต่ดอกกระเจียวยังออก
เออ ดอกกระเจียวทั้งเงินแห้งงาม ใส่อีกแล้ว
อุ้ย เมื่อก่อนครับ
เอ อ น้องพี่นอหนึ่ง นี่อีกนอหนึ่งจะพี่น้องเห็นบ่นั่นเห็นบ่
จมว่าเขาเห็นอยู่
ก็ได้สาม โอ้โทษนี่ก็พ่อแกง
ยกขึ้นใส่อีกที่ไหนใส่ว่ายกขึ้น โอ้ย
อยู่พี่น้องซ้ำนี่ก็แกงได้อยู่นี่ แกงได้อยู่ซ้ำนี่ก็ สิซับได้ละพี่น้อง เสียมเสียม ซับก็ได้ซับก็ได้ หนึ่งนอสองนอจ้ะพี่น้องสองนอ สองนอจ้าพี่น้องโอ้ยมันคือซับได้นอบานในเสียมก็ได้สองนอ มาทางพี่ที่ โอ้ยใส่อีกล่ะ
นอนน้อยๆอยู่หั่น
ได้สองนอ ถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่ง จ้าพี่น้อง สิซับได้ละพี่น้อง เสียมเสียม